Yes, 60. เด็กปั๊ม
Hello,
<laughs> อย่าเลียน่ะ ขาเด็ก <laughs> เป็นบ้าแล้ว
Sorry. I love petrol that much. I want to liar the pump.
Yes, want to เลีย เติมเองนะจ๊ะ ไม่มีใครมาเติมให้เรานะ ราคาน้ำมันนะจ๊ะ 30 เท่าไหร่บาท 35 บาท 98 เนาะ เบนซิน 98 35 บาท อู้อู้อู้ ทุกคนเติมน้ำมันเองนะจ๊ะ ไม่มีเด็กปั๊มเด้อ ปั๊มพุ้นดอลลาร์ 71 Different 20 cent. Different 20 cent. เฒ่า เอาเงินไปจ่ายเขาเจ้า ติม 6 06 and 1 cent ไปจ่ายเงิน มื้อนี้วันหยุด มื้ออื่นวันหยุด เขาเจ้าเติมน้ำมันกันเต็มเลยทุกคน อุ๊ย มีร้านไก่พร้อม Crispy Chicken เติมน้ำมันเองนะจ๊ะ ไม่มีใครเติมให้เด้ ไอ้จอนมาแล้ว จอนมาแล้วจ้า เราจะไปต่อกันแล้วนะจ๊ะ จะไปกินแฮมเบอร์เกอร์ ฟูบ่ ฟูบ่เฒ่า เต็มถังบ่
Oh, I don't know. We'll find out. Yes.
ฟูเลย
Another $5. Clink, clink, clink. Full.
No, not clink, clink, เอาซ้ำนี่แหละ
Huh?
This is okay แล้ว
No, it's plenty.
ราคาน้ำมันจ้า รถหลายหลาย
Not หลายหลาย
Not 5:30 yet. ทันละฮอด 5 โมงครึ่งเลยทุกคน มืดละ
And I have to work tomorrow.
Then Monday. You work Monday too.
No. It